สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากสุสานนะครับ คืนนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปยังสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ถูกขนานนามว่าสถานที่ต้องคำสาป และก็ขึ้นชื่อเรื่องของความหลอนที่สุดในประเทศอินเดียนะครับ นั่นก็คือป้อมบันกา หรือที่รู้จักกันในชื่อ Bhangarh Fort สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ป้อมธรรมดานะครับ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่คุณต้องอึ้ง แล้วก็บางครั้งนะครับ อาจจะทำให้คุณไม่อาจหลับตาลงในคืนนี้เลยก็ได้ พร้อมกันหรือยังครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 17 นะครับ บักวันดัส หรือบักวันดัสนะครับ กษัตริย์แห่งอาณาจักรแอมเบอร์ เขาได้สร้างป้อมแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับบุตรชายมาโทสิงห์ ป้อมบันกาถูกสร้างขึ้นมาอย่างงดงามนะครับ มีทั้งตลาด มีทั้งวัด แล้วก็อาคารราชวัง ทุกอย่างก็ดูสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งเงาของมันไปบังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของกูรูบาลูนาธนะครับ ซึ่งเป็นนักพรตผู้ทรงพลังในยุคนั้นนะครับ กูรูบาลูนาธเนี่ยได้กล่าวตักเตือนกับบักวันดัสนะครับ ว่าจงอย่าให้เงาของป้อมบังสถานที่ของข้า แต่ก็เวลาผ่านไป เจ้าลูกชายของบักวันดัสเนี่ยที่ชื่อมาโทสิงห์ได้กลับสั่งให้ต่อเติมป้อมนี้ให้สูงขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เงาของป้อมนะครับ ไปบังสถานที่ของกูรูบาลูนาธและนั่นนะครับก็คือจุดเริ่มต้นของคำสาปกูรูบาลูนาธนะครับได้สาปไว้ว่าป้อมแห่งนี้จะไม่มีวันสงบสุข ใครก็ตามที่อยู่ในนี้จะต้องพบจุดจบอย่างน่าเศร้า แล้วก็เหมือนคำสาปนั้นนะครับ จะเริ่มทำงาน จากนั้นนะครับ เมืองบันกาต้องเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายมากมาย จนต้องกลายเป็นป้อมร้างจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็อีกตำนานนะครับ เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงรัตนาวดี เป็นเจ้าหญิงผู้เลอโฉมธิดาของชาติสิงห์นะครับ เธอคนนี้เนี่ยเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มนับไม่ถ้วนในสมัยนั้นนะครับ รวมถึงนักบวชผู้ทรงพลังที่ชื่อสิงกีนะครับ สิงกีคนนี้เนี่ยหลงรักเจ้าหญิงจนหมดหัวใจ แต่ว่าเขาก็รู้ดีว่าความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เขาก็เลยใช้มนต์ดำเพื่อหวังให้เจ้าหญิงหลงรักเขานะครับ เขาเสกมนต์ดำลงไปในน้ำหอมที่เจ้าหญิงใช้อยู่ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเขานะครับ ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเรื่องราวตอนนั้นมันเป็นยังไง แต่ก็มีเรื่องเล่าว่าเจ้าหญิงรู้ทันนะครับ แล้วก็โยนน้ำมันลงบนก้อนหินนะครับ จนก้อนหินก้อนนี้เนี่ยก็ลงไปกลิ้งทับกับสิงกีจนเสียชีวิต แต่ก่อนที่เขาจะตายนะครับ เขาก็ได้สาปแช่งเอาไว้ว่า ไม่มีใครในป้อมนี้จะพบกับความสงบสุขกันอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ป้อมบันกาก็ถูกโจมตีจากศัตรู เมืองก็ถูกทำลายนะครับ เจ้าหญิงรัตนาวดีก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ ป้อมบันกาก็ยังคงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ อยากมาสัมผัส บรรยากาศในตอนกลางวันนะครับ ก็อาจจะดูเงียบสงบ แต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่หลังพระอาทิตย์ตกดิน เรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปครับ ชาวบ้านเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงดนตรี แล้วก็เสียงกรีดร้องในยามค่ำคืนนะครับ บางคนนะครับก็อ้างว่าเขาเคยเห็นเงาลึกลับเคลื่อนไหวอยู่ในป้อม และนี่นะครับก็คือเหตุผลที่กรมโบราณคดีของอินเดียต้องออกกฎหมายห้ามนะครับ ไม่ให้ใครเข้าไปในป้อมหลังพระอาทิตย์ตก โดยมีป้ายเตือนชัดเจนไว้ว่าอันตรายห้ามเข้าในช่วงเวลากลางคืน คำเตือนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ เพราะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เป็นเรื่องของคน3คนที่อยากจะลองดี พวกเขาเข้าไปในป้อมหลังจากอาทิตย์ตก แม้ว่าจะรู้ว่ามีกฎหมายห้าม สิ่งที่พวกเขาเจอเนี่ยกลับไม่ใช่ความตื่นเต้นนะครับ แต่มันคือโศกนาฏกรรมนะครับ คนหนึ่งพลัดตกลงไปในบ่อ คนที่สองพยายามช่วยเขาแต่สุดท้าย พวกเขาก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตในคืนเดียวกัน เรื่องนี้นะครับยิ่งตอกย้ำความลึกลับของป้อมบันกาให้ฝังแน่นในใจผู้คน อีกสถานที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับไม่แพ้กันนะครับ ก็คือสุสาน Shaniwar Wada นะครับ ในเมืองปูเน่ประเทศอินเดีย สถานที่นี้เนี่ยสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2273 นะครับ หรือในปีคริสตศักราช 1732 โดยกษัตริย์ปิชวาบาจีราวที่ 1 นะครับ เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองราชวงศ์ปิชวานะครับ ป้อมแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของอาณาจักรมราฐานะครับ แต่กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้สถานที่นี้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศอินเดียนะครับ ตำนานที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับสุสาน Shaniwar Wada ก็คือการลอบสังหารนารายันราวปิสวานะครับ ในปีพุทธศักราช 2316 หรือคริสตศักราช 1772 นะครับ นารายันราวเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นปิสวา ซึ่งคำว่าปิสวาเนี่ยนั่นก็คือชื่อตำแหน่งผู้นำของเขานะครับ นารายันราวขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำของอาณาจักรมราฐาเมื่ออายุเพียงแค่ 16 ปีนะครับ ซึ่งการขึ้นสู่ตำแหน่งของเขาเนี่ยกลับสร้างความไม่พอใจให้กับอานันดีบาย และก็รากูนาถราวนะครับ ชื่ออาจจะจำยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นลุงกับป้าของเขานั่นเองนะครับ ทั้งสองเนี่ยวางแผนที่จะกำจัดนารายันราวเพื่อแย่งชิงอำนาจกันนะฮะ ตามตำนานเล่าว่าอนานิบายได้ปลอมแปลงจดหมายสั่งการให้ทหารเผ่ากาดีนะครับ ซึ่งเป็นทหารรับจ้างให้จับกุมนารายันราว แต่เธอเปลี่ยนคำสั่งจากจับกุม เป็นคำสั่งสังหารแทนนะครับ กลุ่มทหารเหล่านั้นเนี่ยจึงบุกเข้า Shaniwar Wada และสังหารนารายันราวอย่างโหดเหี้ยมนะครับ ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย ด้วยความที่เขายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับลุงกับป้านะครับ ก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากลุงของเขานะครับ โดยตะโกนว่ากากามาลาวาชาวานะครับ ซึ่งมีความหมายว่าลุงช่วยข้าด้วย เสียงร้องนี้นะครับก็กลายเป็นตำนานที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากการสังหารนารายันราว สุสาน Shaniwar Wada ก็กลายเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างก็รายงานกันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ มักได้ยินเสียงร้องกากามาลาวาชาวาดังมาจากภายในป้อมนะครับ เชื่อกันว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของวิญญาณของนารายันราวนะครับ ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นเงาลึกลับ และความรู้สึกหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ภายในป้อมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยสุสาน Shaniwar Wada เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองปูเน่ แม้ว่าจะมีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย แต่ก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ที่สนใจในประวัติศาสตร์และตำนานของอินเดีย อย่างไรก็ตามนะครับ ทางการได้กำหนดเวลาเข้าชมป้อมอย่างเข้มงวด แล้วก็ไม่อนุญาตให้เข้าชมหลังเวลาพลบค่ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับ ตำนานและเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับสุสาน Shaniwar Wada เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมของอินเดียนะครับ สะท้อนถึงความเชื่อ ประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ แม้ว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ตำนาน แต่ก็ยังคงสร้างความสนใจและความหลงใหลให้กับผู้คนที่มาเยือนสถานที่แห่งนี้ก็ได้นะครับ และอีกสถานที่หนึ่งในอินเดียนะครับที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัวก็คือ ป้อมฟิโรซาโกทลา ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเดลีนะครับ ป้อมแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1354 นะครับ โดยสุลต่านฟิโรซาตุกลัก แห่งราชวงศ์ตุกลัก มีจุดประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองนะครับ ป้อมแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา และเคยเป็นศูนย์กลางสำคัญในยุคนั้นนะครับ ป้อมฟิโรซาโกทลายังเป็นที่ตั้งของเสาอโศก ซึ่งเป็นเสาหินทรงสูงที่จักรพรรดิฟิโรซาย้ายมาจากเมืองทอปรา ในรัฐหาริยานา เสานี้สลักจารึกเกี่ยวกับพระบรมราชโองการของจักรพรรดิอโศกในยุคพุทธกาลนะครับ ถือเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ นอกจากนี้นะครับ ป้อมนี้ยังถูกขนานนามว่าเป็นบ้านของยิน ซึ่งเป็นวิญญาณลึกลับในตำนานอาหรับ ยินในบริเวณนี้นะครับถูกเล่าขานกันว่าทรงพลัง และก็สามารถมอบพรหรือสร้างคำสาปให้กับผู้ที่พบพวกมันได้นะครับ ในทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ ผู้คนจะเดินทางมาที่ป้อมเพื่อบูชา แล้วก็ขอพรจากยิน โดยพวกเขาเนี่ยจะนำของเซ่นไหว้ เช่นธูป ขนมหวาน ผลไม้หรือแม้กระทั่งจดหมายที่เขียนคำขอพร มาวางไว้ที่บริเวณป้อมนะครับ มีรายงานมากมายนะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในป้อมแห่งนี้ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบ ได้ยินเสียงฝีเท้าทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ หรือเห็นเงาลึกลับเคลื่อนไหวในตอนกลางคืน นักท่องเที่ยวบางคนนะครับ รายงานว่า เมื่อสำรวจป้อมในเวลากลางคืน พวกเขาได้สัมผัสถึงความเย็นและความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องนะครับ แล้วก็มีบางคนบอกว่าได้กลิ่นธูปในบริเวณที่ไม่มีการจุดธูปไว้เลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับ สถานที่เหล่านี้ไม่ใช่แค่โบราณสถานที่ทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่คือแหล่งรวบรวมเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเชื่อ ความศรัทธาและความลึกลับของมนุษย์ ที่ไม่เคยเลือนหายไปนะครับ หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุก หรือสถานที่ที่คุณอยากให้เราเล่าเรื่องในครั้งต่อไป อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟัง หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับอีกมากมายจากเรานะครับ สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ